ก่อนเรียนนะครับคือผมทำโจทย์พวกแนวประยุกต์ไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าพอหลังเรียนนะครับพี่แม็กเขาก็สอนวิธีการทำเนี่ยครับละเอียดก็สามารถทำได้ง่ายเลยครับ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบคำนวณแต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจเนื้อหามากขนาดนั้นรู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็งงหลายจุดอยู่อะครับตอนเรียนมัธยมมาแต่พอขึ้นมามหาลัยใช่ไหมครับก็ได้มาเจอกับพี่แม็กซ์พี่แม็กซ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอธิบายในส่วนของทฤษฎีเนื้อหาเนี่ยทำให้ผมอะเข้าใจตัวทฤษฎีไปด้วยแล้วก็ได้เข้าใจในตัว part คำนวณที่จะเข้าใจอยู่แล้วก็เข้าใจมากขึ้น
หนูชอบฟิสิกส์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก แต่ว่าพอได้เรียนแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจจริง ๆ ดีกว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่รู้สึกว่าจะจำมากกว่าเข้าใจ แต่ว่าพอได้เรียนแล้วก็เลยเรียนด้วยความเข้าใจมากกว่า
เรียนกับพี่แม็กคือผมเคยไปเรียน onsite ทีนี้พี่แม็กเขาก็สอนละเอียดครับแล้วก็ปล่อยเวลาว่างอะครับให้นั่งทำโจทย์ได้ครับแล้วทักไปถามคำถามพี่เขาครับพี่เขาก็ตอบก็ตอบละเอียดด้วยครับ
หนูชอบสไตล์การสอนของพี่แม็กค่ะ พี่แม็กแบบว่าสอนละเอียด แล้วก็เวลาพี่แม็กวาดกระดานจดบนกระดานจะจดสวยมากเป็นระเบียบอ่านง่ายค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถามพี่แม็กได้เลยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากเลยครับเพราะว่าพี่แม็กซ์เนี่ยอธิบายได้ละเอียดแล้วก็พูดได้ชัดเจนในเนื้อหาหลายๆรอบครับคือมันมีบทหนึ่งไม่เข้าใจเลยอะครับแบบดูคลิปพี่แม็กซ์รอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็ยังไม่เข้าใจก็เลยทักไปถามพี่แม็กซ์อะครับว่าเออตรงเนี้ยมันหมายความว่ายังไงแล้วพี่แม็กซ์อะก็ตอบผมแบบไวมากเลยแบบภายในแบบนาทีนั้นเลยแล้วก็อธิบายครั้งเดียวก็ผมก็เข้าใจเลยครับ